สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
เรามาหาคลิปอีกแล้ว
ตอนเมื่อกกอกเรา
โอ้ย
คุณลุงถามหาพ่อปืนหายไปไหนมานะคะ
ว่าก็นั่งว่าเครื่องนักว่ะ
เราก็มาหาคลิปอีกแล้ว
พ่อปืน
ไปข้าวเดียวสิแล้วล่ะเนาะ
อ๋อ
เนี่ย
ไปแป๊บเดียวเอง
นั่งร้าน
เมื่อกี้ติดอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี เมื่อกี้ติดอยู่ตรงนี้
จับนั่งร้าน
นี่แหละถึงบอกว่าใครใครไม่มาอัปเดต
ตอนนี้มานี้แล้วค่ะ
ที่หน้าเครื่องมัน
ทุกวินาทีนี้จะพลาดช็อต
มันต้องไปปล่อยถ้าไม่งั้นไม่
จับนั่งร้าน
ไม่งั้นมันก็จะดองอยู่ โอ้โห ดูท่าลุงสิ ขอสักท่าดิ
ขอบคุณดีใจ
โน้ โอ
ท่าลุงดี้มาก
ย
อ่าเมื่อไหร่จะไปนั่ง
เลย
เอา
ร้านนะ
นี่ โอ้ รอนั่งร้าน
โอ้ดูท่าลุงเอฟ
ห้ามลากห้ามลากเอายก
ซี
รอ รอนั่งร้าน
นี่แหละ เอฟ ซี เอ้ยดู
โอเคโอเค
โอ้ความทุ่มเท
นะ
เอาสายออก
โอ
ของลุงนะ
รอดรอด้สายเออ
ทุ่มเทมากเลยนะ
อืมทุ่มเทมากเลยลุง
เอาเสียบเลย
นี่แหละ
ความทุ่มเทของลุงทำได้ทุกอย่าง
คุณลุงน่ารักมากเลยนะเอฟ ซี อืม โอ้โหแดดจ้ามาแล้ว
นี่นี่นะ
โอ้ย
แดดจ้ารัว
ดีนะ มาก่อน
หน้าดำหมดแล้ว
อืม
ลุงบอกหน้าดำนี่ขนาดอยู่ในที่ร่มเลย
หน้าดำ ขนาดอยู่ในร่มนะลุง
หน้าดำ
เมตอนนั้นลุงตากแดดอยู่มากเลย
หน้าดำคำพูด
ยังไม่ดำเลย
บอกให้ใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่
น้องจิโกไม่รู้จักร้อน
นี่กูมันมาอาบแดดเนาะอาบแดด
ถ้าเราอย่างเงี้ยเราร้อนทนได้ครับถ้าเสื้อแขนยาวเลยมันอึดอัดมันอยู่ไม่ได้
โอ้คนว่าเจ้าจับของ
กว่าจะกลับญี่ปุ่นก็ดำหมด
ครับ
กว่าจะกลับญี่ปุ่นก็ดำ
โอ้แต่ ผมกลับไปก็สามสี่เดือนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
จริงเหรอคะ
นี่สีเดี๋ยวกลับมาเป็นสีนี้
อืม ใช่ เนาะ เป็นกับอากาศเนาะ
จะแย่งกันทั้งทั้งใช่
โอ้มันมันไอ้นี่พอดี มันรุด
อ้าว
มันรุดตัวนั้นน่ะขอบขอบเลย ขอบมันเลยจัง
ลุงนี่ถ้าเกิดว่าเขาเตะ เตะฟุตบอลอัดใส่นี่ไม่แตกเหรอคะ แตกไหมเนี่ย
อ๋อไม่เหลือครับ
เดี๋ยวเรามาเจ๊ก๋วยเตี๋ยวนี่
ไม่เหลือ
ไม่ครับไม่
ขนาด ขนาดกำแพงเป็นสังกะสียังบุบเลยอ่ะ
เอาไว้
ภาษาอะไรแผ่นอย่างเงี้ย
เอาไว้เอาไว้ ง่ายตู้คนบอก
เจ้าคุณน่ะ <laughs> ลูกชายคุณพอลลี่น่ะแอน
เอาสองอัน
เตะฟุตบอลอัดอัน อันของหนูนาน่ะแตกหมด
ว้าย โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณ
โอ้ไม่ แต่คุณพอลลี่ก็ซ่อมให้นะ
ที โกโก้นะคะ ที พี Coffee นะคะ ที พี ขอบคุณ
โอ
เจล้ล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมพักผ่อนพาเอซัก
ไฟดับบ่ฮะ
เนาะ
เอแคร์อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนซีช่องปืนสายลับ
ถ้าเราเตะแบบไม่ตั้งใจไม่แตกนะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ห้องเสียเข้าไหม
แต่ถ้าตั้งใจเตะใส่จะแตก
เอาถอดไฟ
โอ้ยิ่งบอก ยิ่งบอกว่าเจ้าคุณของ ของ ของแม่นะ โอ้ยิ่งเตะใส่เลย
เมื่อกี้สายหลุดหรือเปล่า
เด็กเนาะเขาเขามีที่อัดปุ๊บเขาก็จะเตะอัดใส่นะ
ไป ลุกไป
พูดถึง
ไฟมาแล้ว
มาแล้วพี่โก
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเฟื่องเคยเห็นเคยเห็นอัน
โกมาแล้ว
หนึ่งก็รอดไว้ทางใต้
น้องเจ้าคุณน่ะ เขาก็เตะฟุตบอลเขาเตะไปมาไปมาเขาก็เตะอัดผนังนะคะ ทีนี้รู้ว่าพ่อแม่ซ่อมได้เขาก็ยิ่งจะเตะใส่นะคะ
เทียบเอาทางใต้ก็ได้หรอก
เอฟ ซี เนาะก็เด็กๆอ่ะคืออยากเล่นนะคะอยากเล่นโดยที่แบบ ไม่ได้คิดหรอกนะว่ามันจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดแล้วก็อดคิดถึงไม่ได้นะคะ เอฟ ซี คิดถึงน้องเจ้าคุณน่ารักนะคะ
โอ้ย ไอ้เรื่องหัวเลยนะเขา
ก่อนสามนะ
ทำไม
เอาพี่บอก
แอนแอนไนก็
บ่แมนเด้
อ่าทำด้านล่างนะคะทำด้านล่างนะคะ
บ่แมนบ่แมนฟังเทิง
โอ้
ใช่
เอามามา มาตั้งตรงกลางนี่ อันนี้โบแมน
อืม
แม่นเนาะตรงกลางเด้อท่านนี่
ก่อน
นี่ละ ก็ขีดเส้นไว้อยู่ เอา นำแล้วปะเนี่ย
โอ้ย
โอ้เจ๋ว
โอ้
ไม่บอกใครเชียว
นั่นแน่แตกแล้ว
อ่า
นี่มาเกิด
<laughs>
จะมา
อะไรแตก
ตกปูนเตะอะไรตักปูนนะครับ
อืม
อ๋อตักปูน อือหือ
เอาอีกบ่
เนี่ย
ตรงกลาง อยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาก็มาใส่แล้ว
เป็นหมดละนั่นแหละนั่นแหละ ดูมือตา
ก็เร็วนะคะ เอฟ ซี เร็วมากนะคะนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ดูเรื่องนี้ นี่เดี๋ยวใส่อยู่บ่บ่ต้องใส่บ่เจ้า
โอ้เขายิงมาแล้วนะ
มาตรฐาน
ตรงกลางใส่แล้วมันยิงกันหมด
อ๋อยังเค็ม
พ่อเอาไปไหนนั่น
เอาไปที่ มันหลายปวด
เขาก็เจ็ดเพิ่งเจ็ดนาที
ตำฝานี่แตก ยังฝาข้างนอก
ลุง
โอ้ไกลๆไปเลย
ลุง อย่าบอกนะว่าของหนูมา
เฮ้ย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 
ลุงเมื่อกันเด้อ
ลุงเมื่อกันเด้อ
โอ้ย่าจะกลับแล้วเหรอคะ
ลุงเมื่อกันเด้อเดี๋ยวรถติด
นี่นะคะย่าชินะคะ
ล่าสุดก็ยาชิ
ต่อ
ย่าชิมาบอกลุงนะคะ ก็จะกลับแล้วนะคะ
กลับแล้ว
แล้วแอดมินเราไปไหน
นี่
แอดมินก็อยู่นั่นแหละแอดมินขับ
กลับด้วยกัน
นี่นะคะย่า
รถมาเมื่อ
เพราะว่าตอนเย็นมีหลายมีรถขบวน
ชิก็
ไปบ่ไหนนี่
แห่เดี๋ยวมันรถติดไง
ของใครของใคร
อ๋อปราสาทพึ่งใช่ไหมคะ
นะ
ปราสาทพึ่งใช่ไหมคะ
สาวแอนอยู่นี่
แอดมินมาหาลุงหน่อยดิ
จ้าจ้าจ้าอยู่นี่
เออ
นี่
ค่ะ
เออ
ก็ย่าชิรีบกลับเดี๋ยวกลัวรถ
แอดมินมาหาลุง
เออ
เอายายที่มาหาบ่พักบอก
ติดนะคะเพราะว่า อ่าเพราะว่าเขาจะมี
มาหาแล้วเด้
โอ้
ขบวนแห่ปราสาทพึ่งนะ
เอา
มีของมาส่งแล้วสิ
คะ
ครับ
มีของมาส่ง
ครับทั้งสูงวิชา
อ่ะสรุปยายที่ก็จะกลับแล้วนะ
จ้าจ้าครับแล้วเจอกัน
เพื่อนบอก
ค่ะย่าเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัย
แล้วเจอกันจ้าเจอกันวันพฤหัสเด้อวัน วันพฤหัสเด้อ
ค่ะ
เฮ้ ยเฮ้ยลูกค้าลูกค้าโอ้
อ้าวอ้าวลุง
เอาเฮ็ดยัง
โอ้ยเอาอีกแล้วนี่นะคะท่านี้นะคะ
เฮ้ยทำไม ทำไม เฮ้ย
นี่
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
ท่านี้นะคะ
ทำไมเด็กเป็นลูก
เร็ว
พ่อมาทางนี้พ่อมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีหยังล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
คือไปเกาะเก
โอ้ท่าเดียวนะ
อยู่นั่นน่ะ
อ้าว
<laughs> ให้ขยับนั่ง
โอ้
โอ้ย
ร้าน
โอ้
<laughs> ความทุ่มเทของลุงนะคะ
ยโหนโหนเหมือนอะไรโหนโหนโหนเหมือนเหมือนลุงโหนแล้ว
ได้ทุกท่านะคะ นี่นะคะ
บินเลยลุง
นี่
คือว่าจะลิงไหม
ไม่เมื่อกี้นี่เหมือนบินเลย
นึกว่าลิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเอาละ
เหลือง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 
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม
เหลืองเหลืองเหลืองคลิปนี้เหลืองแล้ว คลิปนี้เหลือง
ที พี Coffee ที พี Skin
เอามา
ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
เออ
ไปที่ไปบอกแอดมินมา
โอ้
มาบุก
เดี๋ยวเดี๋ยว